สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
วันนี้คุณแอลนะครับมาติดตามอาการหลังครบหนึ่งเดือนนะครับ ก็คือขลิบไร้เลือดแล้วก็ขยายขนาดนะครับ
ใช่ครับ
ก็แผลดีมากนะครับ ดูแลแผลดีมาก แล้วก็ตอนนี้น้องชายก็คือใหญ่เต็มไม้เต็มมือมากขึ้น เป็นยังไงบ้างครับ
ผม ก็ดูแลดีนะครับด้วยส่วนตัวก็ขยันดูแลนะครับแล้วก็เอ่อล้างล้างล้างแผลตอนแรกๆนะก็อยากให้มันหายแบบเร็วๆจะได้มาใช้งานได้เร็ว
อืม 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 แล้วได้แล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทำไปปวดมากไหมแล้วก็
ๆอืมหลังจากที่ทำไปตอนนี้คือหายเป็นปลิดทิ้งแล้วครับก็คือ
อืม
ผมว่าขนาดกำลังพอดีคือ happy มากครับ happy มาก
อืม แล้วเผื่อคนที่คนดูที่เขายังกังวลอยู่ว่ากลัวเจ็บหรือว่ายังไงเนี่ยครับ ตอนทำนี้เจ็บมากไหมครับ
ตอนทำตอนทำอ่ะจริงๆคือคือมันไม่เจ็บเลยแต่ทุกคนก็แบบจะรู้จะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ตอนเจ็บจริงๆคือตอนฉีดยาชา
ฉีดยาชา
ใช่นิดเดียวครับนิดเดียวตอนทำก็คือ หลับอ่ะนอนสบายได้เลย
อืม ได้ครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ สามารถแก้ไขปัญหาสุขภาพพี่ชายได้ครบวงจรนะครับ ทั้งทำใหญ่ทำยาวนะครับขลิบหนังหุ้มปลายหรืออื่น ๆนะครับ สนใจก็ติดต่อมาที่
ไม่เหี่ยว
เพจได้เลยทางแอดมินได้เลยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
อาจเป็นเพราะว่าเธอบังเอิญได้เจอฉัน อาจเป็นเพราะว่าเราบังเอิญอยู่ด้วยกัน